ก็สวัสดีคุณอิกกับคุณ
โอเคค่ะ หนิงค่ะ <laughs>
หนิงอย่างเป็นทางการนะคะพี่เอิงค่ะจากนิด้านะคะเป็นบรรณารักษ์ของนิด้าสำนักบรรณสารการพัฒนาแล้วก็ในการจัดงานจัดอบรมครั้งนี้เนี่ยเป็นความร่วมมือระหว่างห้องสมุดกับทางสภาพนักงานนะคะในการที่จะจัดอบรมในครั้งนี้ก็มีวันที่16ที่ได้รับความรู้จากคุณหนิงกับคุณอิกนะคะคุณหนิงก็คือท่านไหนเอ่ย
หนิงค่ะ
คุณหนิงคนเสียงคนนี้ใช่ไหมคะเสียงเพราะๆพี่เอิงฟังอยู่ตลอดค่ะแล้วก็
ใช่ค่ะ
คุณหนิงคุณวรุดาการุณีนะคะเป็น
วรุณรดาค่ะชื่อยากหน่อยนะคะ
วรุณรดาค่ะการุณีเป็นเจ้าหน้าที่งานผลิตสื่อเสียงของระบบเดซี่นะคะแล้วก็อีกท่านหนึ่งคุณอิกนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณชนทิพย์ยิ้มย่องนะคะเจ้าหน้าที่ดูแลระบบบริการข้อมูลข่าวสารของคนตาบอดก็ได้รับความกรุณาจากทั้งคู่มาเป็นวิทยากรในครั้งนี้ทางนิด้าก็ขอบคุณนะคะยังไงเดี๋ยวเริ่มกันได้เลยค่ะเรามีผู้เข้าร่วมอบรม 24 คนนะคะโดยประมาณเนาะค่ะไม่แน่ใจจะมีมาเพิ่มหรือเปล่าค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็สวัสดีทุกท่านนะคะอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก็สำหรับในวันนี้นะคะก็ยินดีมากที่ทางจริงๆก็เรียกสั้นๆว่าห้องสมุดใช่ไหมคะแต่จริงๆชื่อเห็นชื่อว่าสำนักบรรณสารการพัฒนานะคะสถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ก็ขอขอบคุณนะคะทั้งท่านผู้ประสานงานนะคะพี่บรรณารักษ์แล้วก็ ทีมทุกท่านนะคะทีมอาสาทุกท่านที่สนใจกิจกรรมนี้นะคะสำหรับในวันนี้ค่ะเราก็จะแนะนำเป็นการอ่านหนังสือบันทึกเสียงผ่านแอปพลิเคชันที่เรียกว่า Read for the Blind นะคะแต่ก่อนที่จะไปถึงแอปพลิเคชันค่ะในช่วงเริ่มต้นก็จะให้อีกนะคะอีกชลทิพย์ได้แนะนำถึงเรื่องของให้เราได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นนะคะความของห้องสมุดแล้วก็มูลนิธิคนตาบอดไทยรวมถึงว่าการเลือกหนังสือที่จะมาอ่าน หนังสือที่อ่านแล้วคนตาบอดจะฟังได้จากช่องทางไหนบ้างเดี๋ยวเชิญอีกค่ะ
ค่ะ ก็สวัสดีนะคะ ในส่วนของ ตรงห้องสมุดคนตาบอดและผู้พิการทางสื่อสิ่งพิมพ์แห่งชาติของเราเนี่ยเราอยู่ภายใต้การดำเนินงานของ มูลนิธิคนตาบอดไทยนะคะซึ่ง หน้าที่หลักๆของมูลนิธิคนตาบอดไทยเนี่ยเราจะดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาซึ่งเป็นการศึกษาตลอดชีวิตของคนตาบอดนะคะ คือการศึกษาเนี่ยไม่ได้มีอยู่แค่ในเฉพาะในโรงเรียนแต่ว่าการเรียนรู้ของคนตาบอดเนี่ยมันสามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตเลยนะคะรวมไปถึงเราเชื่อมั่นว่าคือถ้าเกิดคนทุกๆคนได้รับการศึกษาแล้วได้โอกาสในการเข้าถึงพวกข้อมูลข่าวสารและสื่อต่างๆแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะพัฒนาตนเองได้แล้วก็สามารถที่จะไปประกอบอาชีพมีงานทำเลี้ยงดูตัวเองได้แล้วก็เลี้ยงดูคนในครอบครัวได้โดยที่ไม่เป็นภาระกับ คนในสังคมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าที่หลักนะคะของทางมูลนิธิคนตาบอดไทยนะคะ ซึ่งในมูลนิธิเราเองเนี่ยเรายังแบ่งการดำเนินงานออกเป็นทั้งหมด3ส่วนนะคะ เรามีโรงเรียนสอนคนตาบอดด้วยนะคะ อยู่ที่ จังหวัดแพร่ที่อำเภอเด่นชัยนะคะ ชื่อโรงเรียนสอนคนตาบอดสันติจินตนานะคะ ก็ตรงนี้จะเปิดการเรียนการสอนให้กับเด็ก ตาบอดตั้งแต่ระดับอนุบาลนะคะ ไปจนถึงประถม6แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเด็กเหล่านี้ก็จะออกไปเรียนร่วมกับโรงเรียนมัธยมทั่วๆไปนะคะ ไปจนถึงระดับมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งค่ะที่ออกไปเรียนร่วมเนี่ยเขาก็ยังกลับมาพักอาศัยอยู่ที่โรงเรียนนี้ ก็ปัจจุบันมีเด็กอยู่ประมาณรวมๆแล้วเนี่ยก็ประมาณ50คนนะคะ เผื่อท่านใดที่ผ่านไปแถวนั้นก็แวะไปได้นะคะ มีกิจกรรมเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กๆด้วย แล้วก็มีกิจกรรมเกี่ยวกับ ต่างๆที่หลายๆท่านไปจัดกิจกรรมให้เด็กๆที่นั่นนะคะ ทีนี้อีกส่วนหนึ่งค่ะ เรายังมีสถาบันคนตาบอดแห่งชาติเพื่อการวิจัยและพัฒนา ซึ่งดำเนินงานเกี่ยวกับเรื่องทำการวิจัยนะคะ เพื่อพัฒนาในเรื่องของ นวัตกรรมต่างๆ เรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนตาบอดเนี่ยบางคนเนี่ยไม่ได้ตาบอดตั้งแต่กำเนิด แต่ว่าเขามาตาบอดตอนโตเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกโรคภัยไข้เจ็บ หรือว่าเป็นอุบัติเหตุต่างๆ ตรงนี้สถาบันคนตาบอดเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการที่จะ พัฒนาพวกเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมาช่วยให้คนตาบอดสามารถ ใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้นนะคะ รวมไปถึงเรื่องของการใช้ไม้เท้าในการเดินทางการปรับตัวต่างๆ การเรียนรู้การใช้สมาร์ทโฟน การใช้คอมพิวเตอร์ของคนตาบอดนะคะ ตรงนี้แล้วก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งก็คือทำหน้าที่ในการผลิตสื่อที่เป็นสื่ออักษรเบรลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเบรลที่เป็นเล่มๆเนี่ย แล้วก็หรือว่าจะเป็นพวก e-Braille พวกเบรลที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์อะค่ะ ที่อยู่ในแอปพลิเคชันต่างๆ โดยที่อาจจะมีเป็นอุปกรณ์เสริมนะคะ ที่จะมาทำให้อ่านเบรลได้สะดวกยิ่งขึ้นค่ะ ทีนี้ในส่วนตรงนี้นะคะ ก็คือห้องสมุดคนตาบอด ตรงนี้เราทำหน้าที่หลักๆในการผลิตสื่อและสื่อหลักที่เราผลิตเนี่ย เราเรียกว่าหนังสือเดซี่ หนังสือเดซี่นะคะ เป็น สื่อที่คนตาบอดทั่วโลกอะนะคะ เป็นมาตรฐานที่เขาสามารถที่จะเข้าถึงหนังสือได้ จริงๆมันก็เหมือนกับเป็นหนังสือเสียงอะค่ะ เพียงแต่ว่ามันจะต่างกับหนังสือเสียงทั่วๆไปที่หนังสือเสียงทั่วไปเนี่ยอาจจะเป็นพวกเป็นไฟล์ MP3 อะไรพวกนี้นะคะ ที่เป็นไฟล์ยาวๆเลย แต่ว่า หนังสือเดซี่ของเราเนี่ยจะเป็นระบบหนึ่งในการให้บริการกับคนตาบอด ซึ่งจะประกอบไปด้วยพวก หัวข้อต่างๆ มี มีหน้าต่างๆของหนังสือก็คือเปรียบเหมือนกับหนังสือตาดีอะค่ะที่เป็นหนึ่งเล่มเนี่ยเวลาคนตาดีอ่านหนังสือเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วย มีหน้าปก มีหนังสืออยู่ตรงนี้พอดีเลยแต่ไม่รู้อันไหน หน้าอันไหนหลัง นะคะ อ๋อก็ มีหน้าปกหนังสือมีหัวข้อต่างๆมีปกหน้าปกในคำนำสารบัญต่างๆ ไปจนถึงปกหลังนะคะแล้วก็หนังสือในแต่ละเล่มเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยเลขหน้าแล้วก็มีย่อหน้าต่างๆมี รายละเอียดต่างๆในหนังสือเวลาที่ทุกๆคนอ่านหนังสือกันเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็จะไปยังหัวข้อต่างๆของหนังสือเลยนะคะบางคนอาจจะข้ามหัวข้อ คำนำสารบัญไปยังเนื้อหาเลยหรือบางคนอาจจะไปยังหน้าที่ต่างๆของหนังสือได้ทันทีนะคะตรงเนี้ยก็คือประกอบไปด้วยหนังสือหนึ่งเล่มคนตาบอดก็เช่นกันนะคะคนตาบอดเขาก็สามารถที่จะอ่านหนังสือหนึ่งเล่มได้เหมือนกับคนตาดีเลยนะคะเราเรียกกันว่าหนังสือเดซี่นะคะที่จะประกอบไปด้วยหัวข้อของหนังสือแล้วก็ เสียงอ่านหนังสือนะคะโดยมีการอ่านที่มีการแบ่งเป็นประโยคต่างๆมีการมาร์คพวกเลขหน้าต่างๆนะคะให้คนตาบอดสามารถใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้ ในด้านโปรแกรมที่ใช้ในการอ่านหนังสือให้คนตาบอดเนี่ยเรามีทั้งหมด2ส่วนด้วยกันนะคะเรามี2โปรแกรม1เลยเรามีโปรแกรมที่ติดตั้งลงคอมพิวเตอร์นะคะเรียกว่าโปรแกรม OBI หรือ OBI นะคะกับอีกหนึ่งเรามีแอปพลิเคชัน Read for the Blind นะคะที่จะ มาศึกษากันในวันนี้นะคะก็ แอปพลิเคชัน Read for the Blind เนี่ยถือกำเนิดขึ้นมาก็ตามเทคโนโลยีนะคะเพราะว่าคนเราทุกวันนี้เนี่ยใช้สมาร์ทโฟนกัน จริงๆก็คนหนึ่งก็น่าจะไม่ต่ำกว่า1เครื่องนะคะก็ใช่ไหม ตรงนี้ก็หลายเครื่องนะคะก็ตรงนี้มันก็จะเพิ่มความสะดวกให้กับอาสาสมัครนะคะเป็นทางเลือกค่ะแต่ถ้าถามว่าการอ่านแบบไหน ดีกว่าหรือว่าสะดวกกว่าเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับอาสาสมัครนะคะ อาสาบางท่านเนี่ยอาจจะคุ้นชินกับการที่จะใช้คอมพิวเตอร์ค่ะเพราะว่ามันสะดวกในตรงที่เรื่องของการอ่านการ edit ตัดต่อเสียงอ่านต่างๆหน้าจอใหญ่ก็จะทำให้แก้ไขไฟล์เสียงได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านด้วย OBI หรือว่าอ่านด้วยแอปพลิเคชัน Read for the Blind เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราเน้นเลยหลักๆเลยนะคะคือเรื่องของคุณภาพ ของการอ่านคุณภาพของเสียงความดังความเบาหรือว่าเสียงรบกวนต่างๆการเว้นวรรค การออกคำต่างๆให้ถูกต้องแล้วชัดเจนนะคะตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าเสียงของทุกๆท่านที่อ่านเนี่ยจะอยู่คู่กับคนตาบอดไปตราบนานเท่านานนะคะ คือตรงเนี้ย เวลาอ่านเนี่ยมันอยู่ไปนานแล้วก็มันค่อนข้างที่จะ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือว่าเป็นแอปพลิเคชันเองก็ตามเนี่ยตรงเนี้ยสำคัญจะอยู่ที่เรื่องของการอ่านนะคะตรง ก็เดี๋ยวจะมีในช่วงที่2นะคะที่เราจะมาเรียนรู้กันว่าเราจะต้องอ่านยังไงให้มันถูกต้องอ่านยังไงให้ชัดเจนหรือว่ามีข้อควรระวังอะไรบ้างนะคะแล้วก็หนังสือที่ทุกท่านอ่านเนี่ยเราจะผลิตแค่ครั้งเดียว เพราะฉะนั้นเราเลยต้องเน้นย้ำในเรื่องของตรงนี้นะคะเราจะไม่มีการบันทึกใหม่นอกจากว่า สมัยก่อนที่มันจะมีพวกการอ่านที่ยังไม่ค่อยได้คุณภาพอย่างเช่นการอ่านลงเทปหรือว่าอ่านด้วยระบบในเดิมๆนะคะที่คุณภาพมันยังไม่ค่อยดีเนี่ยตรงเนี้ยในปัจจุบันเราก็จะต้องมีการนำมาอ่านใหม่นะคะ แล้วก็หนังสือที่ทุกท่านอ่านเนี่ยเราก็จะมีการให้จองอ่านด้วยไม่มีการอ่านซ้ำ เลือกหนังสือที่ ไม่ซ้ำแล้วก็จองอ่านกันมาตรงนี้เราก็จะมีการไปจดแจ้งกับกรมทรัพย์สินด้วยนะคะเพื่อที่จะแจ้งให้กรมทรัพย์ได้ทราบอะค่ะว่าขณะนี้ทางห้องสมุดเนี่ยเรากำลังจะอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วก็จะมีการให้บริการหนังสือเล่มนี้ด้วยนะคะ สาเหตุที่เราไม่ให้อ่านซ้ำหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือว่าหนังสืออะค่ะในโลกใบนี้มีเยอะมากแล้วก็หนังสือที่ออกมาแต่ละปีแต่ละเดือนเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะคะเราก็จะไม่ให้เสียเวลานะคะที่จะไปอ่านซ้ำ ก็จะได้ให้อ่านอะไรที่มันหลากหลายยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะวิธีการเลือกหนังสือเนี่ยสำหรับ การอ่านจริงๆ เราก็จะบอกแบบนี้ค่ะว่า มันจะเป็นคำถามยอดฮิตนะคะว่า อาสาสมัครถามมากันเยอะ คนตาบอดชอบอะไรหรือว่าควรจะเลือกอ่านหนังสือแบบไหนนะคะเราก็จะแนะนำว่า เล่มแรกของอาสาเนี่ยอยากจะให้เลือกหนังสือเล่มที่อาสาชื่นชอบ แล้วก็มีจำนวนหน้าอยู่ที่ประมาณ100ถึง200หน้า ไม่น้อยไปกว่านี้แล้วก็ไม่มากไปกว่านี้ ประเภทหนังสือก็อ่านได้ทุกแนวยกเว้นนิทาน ทำไมถึงไม่ให้อ่านนิทานเพราะว่านิทานเนี่ยน้อยมากแล้วก็ ภาพเยอะ หนังสือที่มีภาพเนี่ยจะต้องมีการบรรยายภาพนะคะเพราะฉะนั้นจะไม่เหมาะกับอาสาที่เพิ่งเริ่มต้นค่ะมันจะต้องมีการคิดบทบรรยายภาพว่า เป็นภาพอะไรอะไรแบบนี้ก็จะทำให้ ขั้นตอนค่อนข้างเยอะแล้วก็หนังสือประเภทนิทานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอ่านแบบปกติเนี่ยไม่ค่อยได้ก็คือ บางทีมันจะเป็นเรื่องของความน่าสนใจของเนื้อหาด้วยนะคะแล้วก็กลุ่มคนฟังของเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเด็กสุดก็จะเป็นระดับมัธยมค่ะไปจนถึงคนตาบอดที่เป็นผู้สูงอายุเลยนะคะส่วนกลุ่มเด็กๆเนี่ยเราจะเน้นให้เด็กเนี่ย ใช้หนังสือประเภทหนังสือเบรลเนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่นะเพราะเขาจะต้องมีการฝึกในเรื่องของการใช้ทักษะในเรื่องของการอ่านอักษรเบรลด้วยนะคะมันก็เหมือนกับที่เราปลูกฝังให้เด็กตาดีๆ เขียนกอไก่อ่าน หนังสือกอไก่ขอไข่อะไรแบบนี้นะคะเหมือนกัน ค่ะ ทีนี้อีกส่วนหนึ่งค่ะ การเลือกหนังสือประเภทของหนังสือเนี่ยจริงๆคนตาดีชอบอะไรคนตาบอดก็ชอบแบบนั้น คนตาดีบางคนเนี่ยอาจจะชอบเรื่องของบันเทิงเรื่องของนวนิยายวรรณกรรมอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ในบางครั้งค่ะคนคนหนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องชอบหนังสืออยู่แนวเดียวบางครั้งเราก็อาจจะอยากจะได้หนังสืออะไรที่มันเป็นเรื่องของเสริมวิชาการความรู้บ้างหรือว่าเรื่องปรัชญาเรื่องประวัติศาสตร์บ้างเรื่องการประกอบอาชีพหรือเรื่องการทำอาหารหรือบางคนเนี่ยอาจจะชอบเรื่องของการลงทุนการทำธุรกิจเนี่ย ก็จะไปค้นคว้าอ่านหนังสือประเภทนั้นๆหรือบางครั้งเราทำงานเครียดมาแล้วเราก็อยากจะรีแลกซ์ ไปเรื่องของการท่องเที่ยวบ้างไปเรื่องของนิยายบ้างนะคะก็จะเป็นอะไรที่มันหลากหลาย แล้วก็ในฐานะที่อย่างเป็นห้องสมุดเนี่ยอย่างคนตาดีเนี่ยบางครั้งอ่ะ อยากจะต้องการจะค้นคว้าหนังสืออะไรสักอย่างเนี่ยก็ยังสามารถที่จะเดินเข้าห้องสมุดนะคะแล้วก็ไปเลือกตามชั้นวางหนังสือแล้วก็ไปค้นหนังสือต่างๆที่ตัวเองต้องการแล้วก็เอามาอ่านได้คนตาบอดก็เช่นกันนะคะในฐานะที่เราเองเนี่ยเป็นห้องสมุดของคนตาบอดเนี่ย แต่ว่าหนังสือของเราเองเนี่ยในห้องสมุดเราเนี่ย ปัจจุบันเรามีอยู่แค่ประมาณ10,000กว่าเล่มแค่10,000กว่าเล่มแค่นั้นเองนะคะแต่ว่าห้องสมุดเราเปิดมาเนี่ยไม่ต่ำกว่า40ปีแล้ว ถ้าเทียบกับหนังสือทั่วๆไปเนี่ยถือว่าค่อนข้างน้อยมากนะคะ แล้วก็ เวลาที่คนตาบอดเขาต้องการที่จะเข้ามาค้นคว้าเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเข้ามาเลือกได้ด้วยตัวเองแต่ว่าห้องสมุดเราเองเนี่ย อาจจะยังเอนเอียงอาจจะยังไม่ค่อยเต็ม ในทุกๆหมวดนะคะดังนั้นเราก็เลย อยากจะแนะนำอาสาว่าถ้าอาสาสมัครชอบอะไรถนัดแนวไหนก็เลือกในแนวแบบนั้นเพื่อที่จะได้มาเติมเต็มห้องสมุดของคนตาบอดเนี่ยให้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นแล้วก็คนตาบอดจะได้มีอิสระในการที่จะเข้ามาเลือกหนังสือได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้อีกส่วนหนึ่งค่ะ หนังสือที่เราผลิตเนี่ยส่วนใหญ่หนึ่งเลยเราผลิตตามความต้องการของคนตาบอดสองเราผลิต ตาม สิ่งที่ คนตาบอดต้องการจริงๆแหละแต่ว่า บางทีเขาไม่มีทุนทรัพย์ในการที่จะไปซื้อนะคะเขาจะแจ้งมาเป็นรายชื่อหนังสือที่เขาต้องการแล้วก็ให้ทางห้องสมุดเราเนี่ยไปลงที่เพจนะคะใครที่เคยเข้าไปที่เพจของห้องสมุดเนี่ยก็จะเห็นนะคะจะมีรายชื่อหนังสือที่คนตาบอดต้องการตรงนั้นก็ลองไปเลือกดูได้กับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นหนังสือที่อาสาทุกๆท่านช่วยกันเลือกมาค่ะแล้วก็มาแนะนำให้คนตาบอด ได้ฟังกันนะคะ ก็จะมีอยู่ส่วนหลักๆตามนี้นะคะ ทีนี้ อีกเรื่องหนึ่ง เวลาที่ทุกท่านอ่านกันมาแล้วเนี่ย อ่านแล้วไปไหน อ่านแล้วเราก็ยังมีส่วนของการให้บริการ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกคำถามยอดฮิตเหมือนกันสำหรับใครที่เคยเข้าไปที่แอป Read for the Blind แล้ว มันจะถูกแบ่งออกเป็น2ฝั่งก็จริงนะคะ มีฝั่งที่ ฉันเป็นคนตาบอดหรือกับฉันเป็นอาสาสมัคร ตรงนี้ฟังได้2ส่วน เวลาที่อาสาสมัครอ่าน ไม่ว่าจะเป็นบทความหรือว่าหนังสือนะคะ อ่านอัปโหลดปุ๊บเนี่ย คนตาบอดสามารถที่จะล็อกอินเข้ามาฟังได้ทันทีค่ะ แต่ บางครั้งเนี่ยก็ คือ อาสาหลายๆท่านเนี่ยที่อ่านมาแล้วเนี่ยจะสังเกตว่าทำไมมันไม่มียอดวิวขึ้นนะคะ ก็จะบอกแบบนี้ค่ะว่า จริงๆ Read for the Blind เนี่ยไม่ใช่แอปหลักที่คนตาบอดใช้งานกัน เราจะมีส่วนของการให้บริการอีก2ส่วนด้วยกันนะคะ ที่คนตาบอดใช้งาน 1เลยเรามีสายด่วน 1414 นะคะ เป็นการฟังหนังสือผ่านทางโทรศัพท์ หมายเลข 1414 ตรงนี้ค่ะจะมีทั้งในเรื่องของการให้บริการหนังสือในห้องสมุดเอง การให้บริการในเรื่องของสื่อต่างๆ ที่เราให้บริการผ่านทางสายด่วน 1414 นะคะ คุณภาพของการให้บริการผ่านทางโทรศัพท์เนี่ย มันก็จะถูก drop ค่ะ ตรงนี้แหละจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไมเราจะต้องให้อ่านให้มันได้คุณภาพถูกต้องแล้วก็ชัดเจนนะคะ เพราะว่าเวลาที่อ่านมาสมมุติคุณภาพประมาณ 80% ให้บริการในโทรศัพท์เนี่ยมันจะถูก drop ไปครึ่งหนึ่งนะคะ มันก็จะเหลืออยู่ประมาณ 40% นะคะ อีกส่วนหนึ่งค่ะ ก็คือเรามีแอปพลิเคชัน Tab to Read TAB เลข 2 แล้วก็ READ Tab to Read เนี่ยเป็นแอปหลักเลยที่คนตาบอดเข้าไปใช้งานนะคะ โดยทั้งสองเนี่ย จะให้บริการ ระบบสมาชิกก็คือจะต้องมี username มี password ล็อกอินเข้าไปนะคะ คนที่จะเข้ามาใช้งานจะต้องเป็นคนตาบอดเท่านั้น เขาจะต้องมีบัตรคนพิการนะคะ ที่ยืนยันว่าเป็นคนตาบอดจริงๆ ถึงจะสามารถที่จะเข้ามาใช้งานได้นะคะ เพราะว่ามันจะอยู่ภายใต้ของพรบลิขสิทธิ์ด้วยนะคะ ในแอป Tab to Read เนี่ยคุณภาพอ่านมาแบบไหนก็จะให้บริการแบบนั้นเลยนะคะ แต่ว่าเนื้อหาค่ะทั้งสองอย่างเนี่ย ทั้งสายด่วน 1414 กับแอป Tab to Read เนี่ยจะเหมือนกันนะคะ ทีนี้ จริงๆอ่ะบริการของเราเนี่ยจะมีทั้งหมด 5 บริการ แต่ว่า นอกเหนือจากนี้มันจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของหนังสือเสียงแล้วแหละ ก็จะมีในเรื่องของ TAB Radio นะคะ เป็นวิทยุเพื่อการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารทางสื่อสิ่งพิมพ์ ตรงนี้ก็จะเป็นการ ให้ทางเลือกนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคนตาบอดและเป็นคนทั่วไปก็สามารถที่จะเข้ามาฟังพวกวิทยุที่มันให้บริการเกี่ยวกับเรื่องพวกข้อมูลข่าวสารต่างๆนะคะ กับอีกบริการหนึ่งบริการที่ 4 ก็คือ Audio Description เป็นบริการเสียงบรรยายภาพ ก็จะเป็นพวกเหมือน โทรทัศน์ละครพวกสื่อต่างๆหรือว่าพวกสารคดีต่างๆที่มันเน้นภาพอะค่ะคนตาดีดูเข้าใจเน้นภาพแล้วก็ แต่คนตาบอดเนี่ยไปฟังบางทีก็คือจะไม่เข้าใจนะคะเพราะว่าเขามีการสื่อสารด้วยคำพูดเนี่ยค่อนข้างน้อยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของทางมูลนิธิคนตาบอดไทยที่จะจัดทำบริการเสียงบรรยายภาพให้นะคะ แล้วบริการสุดท้ายบริการที่ 5 ก็คือแอปพลิเคชัน Read for the Blind นี่แหละค่ะที่บอกไปแล้วข้างต้นนะคะที่จะเป็น ในส่วนของอาสาสมัครอ่านหนังสือแล้วก็คนตาบอดเข้าไปฟังหนังสือแต่ด้วยวัตถุประสงค์ของแอป Read for the Blind เองเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นทางเลือกให้อาสาสมัครเท่านั้นนะคะเราไม่ได้เน้นว่าคนตาบอดจะต้องใช้แอปนี้เป็นแอปหลักแต่ว่าคนตาบอดก็ยังสามารถที่จะเข้ามาฟังได้แหละบางทีบทความหรือว่าหนังสืออ่านจบแค่1บทยังไม่ได้สมบูรณ์ 100% ก็เข้าไปฟังได้แล้วนะคะตรงนี้คนตาบอดเองเนี่ยเข้าไปฟังอาจจะต้องลุ้นนิดนึงนะคะว่ารอสมมติว่า1บทและ อ่ะบทที่2เมื่อไหร่จะมานะบทที่3เมื่อไหร่จะมานะอย่างเงี้ยคนตาบอดบางคนเนี่ยเขารอที่มันเสร็จสมบูรณ์เป็น1เล่มอะไม่ไหวเนี่ยเขาจะต้องเข้าไปตามที่แอปเนี้ยเลยนะคะแล้วก็พอมันเสร็จสมบูรณ์ครบ 100% เราก็จะมีการนำออกจากแอป เอามาตรวจก็คือเอามา Import เข้าโปรแกรม OB ค่ะแล้วก็เอามาตรวจแล้วก็เอามาให้บริการในช่องทางที่1กับที่2ที่กล่าวไปข้างต้นนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยจะเลือกอ่านด้วยโปรแกรมอะไรก็ได้เพียงแต่ว่ามันก็จะมีขั้นตอนมีกระบวนการของมันนะคะในการที่ หลังบ้านเราอ่ะจะต้องเอาออกมาจัดทำแล้วก็ออกมาให้บริการนะคะ แล้ว ก่อนที่จะไปเรื่องของคุณภาพนะคะอย่างขั้นตอนของการอ่านหนังสือผ่านแอปพลิเคชันเองจริงๆเนี่ยมันก็จะมีกระบวนการไม่ได้แตกต่างกับการอ่านลงคอมพิวเตอร์นะคะก็คือหนึ่งเลยเนี่ยจะต้องมีการเลือกหนังสือก่อนหลายๆท่านเนี่ยบางทีอาจจะเข้าใจผิดนะคะ ดาวน์โหลดแอปแล้ว เข้ามาในแอปแล้วแล้วก็หาว่า เอ๊ะแล้วเราจะเลือกหนังสือยังไงหรือว่า เราโหลดมาแล้วแหละเราจะทำยังไงเราจะหาเนื้อหาจากไหนนะคะแอปตัวนี้เป็นแค่อุปกรณ์นะคะส่วนหนังสือเนี่ยอาสาสมัครจะต้องมีเองแล้วก็ใช้แอปตัวนี้เป็นตัวบันทึก ขั้นตอนเนี่ยไม่ใช่ว่า โหลดมาแล้วไปสร้างปุ๊บแล้วก็เช็คแค่ในแอปว่ามันไม่มีคนอ่านแล้วก็ไปสร้างอ่านได้เลยแบบนี้ไม่ได้นะคะคือจะต้องมีการแจ้งไปที่ทางแอดมินหรือว่าถ้าเกิดเป็นการจัดทำเป็นลักษณะของโครงการที่มีกลุ่มเป็นองค์กรลักษณะแบบนี้ก็จะต้องมีการรวบรวม หนังสือรายชื่อที่ต้องการจะอ่านนะคะแล้วก็มีการเช็คนิดนึงแล้วก็ถึงจะไปอ่านไปสร้างโครงสร้างอ่านได้แล้วก็มีการส่งตัวอย่างมาก่อนก่อนที่จะอ่านจนจบเล่มนะคะเพราะว่าบางทีถ้าเกิดไปอ่านมาจนจบแล้วเนี่ยแต่ว่า มันมีเสียงรบกวนบ้างหรือว่าอ่านผิดอ่านเสียงเบาเกินไปอะไรแบบนี้ใช้ไม่ได้ทั้งเล่มก็มีเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้น อยากจะให้เป็นไปตามขั้นตอนค่ะก็เดี๋ยวต่อไปนะคะก็จะให้พี่หนิงมาแนะนำนะคะว่าเราควรจะอ่านยังไงนะคะให้มันถูกต้องอ่านยังไงให้มันชัดเจนแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้จริงค่ะเชิญพี่หนิงค่ะ